นิดนี้เนี่ยเราต้องการห่วงเล็กๆกะเป็นระยะระยะนะ หลังจากนั้นบิด นะครับบิดไปด้านซ้าย นะครับไปสองรอบ นะหนึ่งแล้วนะครับ สอง พอได้สองรอบแบบนี้เราใช้ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เนี่ยสอดมายังระหว่างเชือก นะแล้วก็กดเข้ามาตรงกลางของเกลียวบิดอันแรกข้างล่าง ทำแบบนี้นะครับเป็นลักษณะนี้ หลังจากนั้นพับ ห่วงบนเนี่ยตรงจุดตัด พับลงมา ลักษณะนี้ แล้วใช้ นิ้วโป้งด้านมือซ้ายเนี่ยดึง หูที่อยู่เราพับลงมาดึง ลงมาข้างล่างแบบนี้ ห่วงตัวนี้เราจะใช้ทำเป็นห่วงคล้อง ยาวสั้น เราเลือกได้นะครับ ในที่นี้เราใช้ประมาณนี้นะครับ แล้ว พับห่วงขึ้นมาข้างบน ระหว่างเชือกสองเส้น สอดเข้าไปยังหูตรงมือขวา สอดเข้าไปเลยครับ ได้ลักษณะนี้แล้วก็ดึงเชือกหลัก ทั้งคู่ จัดหู ห่วงผีเสื้อ ถ้าจะทำห่วงที่สองเราก็ขยับ